สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคน เป็นจังได๋สบายดีกันหรือเปล่าคะหายไปหลายวันเลยค่ะทุกคนหายไปหลายวัน เบิ่งแน่ มื้อนี้ Wilaiguyก็จะมาทำคลิปนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะทุกคน เป็นอาทิตย์บ่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่า มีปัญหาเครียดหลายค่ะบ่วิดเกี่ยวกับเรื่องทำงานแล้วก็เรื่องทางครอบครัวทางเมืองไทยเนาะบางเทื่อการใช้ชีวิตของ Wilaiguyนี่ Wilaiguyเว้าสู่กันฟัง Wilaiguyบ่ได้อยู่สุขสบายปานใดเนาะเว้าถึงว่าลำบากบ่มันธรรมดาค่ะลำบากตรงที่ว่า เฮา การใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปจากที่ว่าเฮาอยู่เมืองไทยเฮามีหมู่มีพวกเฮา สามารถไปเฮือนผู้นั้นไปเฮือนผู้นี้ได้ตลอดเวลาแล้วมีหมู่มามาเล่นบ้านเฮาตลอดจังซี้เนาะค่ะมันก็เฮ็ดให้เฮาบ่เบื่อบ่หน่ายได้แต่สำหรับ Wilaiguy Wilaiguyเบื่อบ่เว้าถึงว่ามันเบื่อมันก็ต้องมีบ้างค่ะทุกคนบางคนจะบอกว่าเฮ็ดงานเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น เฮ็ดงานบ้าน งานหลายค่ะทุกคน งานหลายโดยเฉพาะมื้อนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งมื้อนะคะ Wilaiguyหยุดมื้อวานกับมื้อนี้เนาะมื้อวาน Wilaiguyก็ไปส่งลูกชายไปสัมภาษณ์งานค่ะไปสัมภาษณ์งานเพิ่นก็ติดแล้วค่ะทุกคนสัมภาษณ์งานเพิ่นจะไปเป็นอ่าทหารค่ะเพราะทางเลือกที่รู้สึกว่า บางเทื่อเพิ่นคิดว่าอาจจะเหมาะกับเพิ่นก็ได้เพิ่นก็เลยเลือกที่สิไปเป็นทหารค่ะแล้วการที่สิไปเป็นทหารบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะคะทุกคนบ่แม่นคือบ้านเฮาที่เจ้าสมัครตรวจร่างกายก็จบแม่นบ่คะ ถ้าไผที่สิสมัครใจแต่สำหรับตรงนี้เพิ่นมีการสอบการหยังเริ่มแรกที่เพิ่นสมัครสอบเสร็จแล้วก็ไปคุยไปปรึกษาแล้วก็ตรวจสุขภาพหลังจากนั้นก็รอฟังผล สุขภาพนี่หมายถึงว่าน้ำหนักทุกสิ่งทุกอย่างก็คือกันกับเมืองไทยแหละค่ะคันสุขภาพบ่ดีก็บ่สามารถเป็นทหารได้เนาะค่ะแต่บอกถึงว่า หลังจากนั้นแล้วเพิ่นก็ต้องเอ่อเดินทางเมื่อวานไปสมัครรอบแรกที่เพิ่นไปเนี่ยเป็นการคือเพิ่นเรียนจบเรียนจบแล้วเพิ่นก็เลือกคือจะเป็นการแบบว่าอิหยังนะหลังจากเรียนจบแล้วให้เฮาไปเฮ็ดงานไปเบิ่งว่าประสบการณ์การเฮ็ดงานเป็นจังไดแบบนี้นะคะเพิ่นก็เลือกที่สิไปเป็นทหารก็ไปอยู่หั่นอยู่ค่ายทหารอยู่อาทิตย์หนึ่งค่ะหลังจากหั้นเพิ่นก็เมื่อวานนี่ก็ไปส่งเพิ่นเพิ่นก็ได้สัมภาษณ์งานอยู่เขาเรียกว่าสัมภาษณ์งานแหละค่ะทุกคนก็คือว่าคล้ายกันคล้ายกับการที่ว่าเฮาไปสมัครงานเลยเฮาต้องมีนั่นมีนี่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ต้องไปสัมภาษณ์นำว่าเป็นหยังเจ้าคือต้องการอยากเป็นทหารประมาณนี้เนาะแล้ว เพิ่นไป นอนอยู่หันสัมภาษณ์งานอยู่คืนหนึ่งค่ะไปเมื่อวานมามื้อนี้ก็คือว่าเมื่อวานก็ตรวจสุขภาพอีกรอบค่ะตรวจสุขภาพอีกรอบอยู่หันเขาจะมีหมอมีหยังทุกอย่างเนาะค่ะตรวจสุขภาพ แล้วก็พอตรวจสุขภาพเสร็จเพิ่นก็จะให้ฝึกความแข็งแรงประมาณนี้เนาะค่ะ และที่นี่เมื่อวานเพิ่นก็โทรมาบอกอยู่ว่าเพิ่นผ่านผ่านแต่ว่ายังบ่ทันได้ฮู้ว่าเพิ่นจะผ่านแบบว่าครบทุกอย่างบ่พอมื้อนี้ก็ได้ข่าวดีค่ะแฟน Wilaiguyก็ไปรับเพิ่นเมื่อวาน Wilaiguyก็ไปส่งเพิ่นกับแฟนแต่เพราะความที่ว่าเฮาตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วมื้อนี้งานบ้าน Wilaiguyก็บ่ได้เฮ็ดค่ะ Wilaiguyก็เลยบอกแฟนว่า Wilaiguyบ่ไปเด้อ Wilaiguyขออยู่บ้านสิรีดผ้ารีดผ้าเบิดมื้อค่ะทุกคนทั้งซักผ้ารีดผ้าแล้วก็ทำสวนนำนั่นแหละเสร็จแล้วก็เลยบอกแฟนว่าให้แฟนไปรับลูกชายแล้วเพิ่นก็เลยกลับมาก็เลยว่าเออโอเคได้ข่าวดีว่าเพิ่นผ่าน ถ้าอีกประมาณแปดอาทิตย์เพิ่นจะได้ไปอยู่ในค่ายทหารเต็มโตจังซี่นะคะก็เป็นเรื่องดีค่ะทุกคนเอาอีหลีในการที่ลูกชาย Wilaiguyถ้าเพิ่นตั้งใจอีหยังเพิ่นเป็นคนฉลาดเป็นคนที่เก่งนะคะถึงเพิ่นจะเป็นคนที่ ขี้งอนขี้แบบบ่ฟังแน่เฮ็ดให้เฮาอึดอัดเป็นบางเทื่อส่วนหลายแหละค่ะบอกว่าถึงบางเทื่อเนาะ พอก็อึดอัดแต่บางเทื่อเฮาคิดว่านี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเพิ่นคือ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่ได้เป็นทหารเพิ่นอาจจะเกเร อยู่ภายนอกจังซี่เนาะค่ะนี่ก็คือผลดีของเพิ่นที่เพิ่นเลือกที่สิไปเป็นทหารที่แรกแฟน Wilaiguyก็บ่ได้สนับสนุนดอกค่ะเพราะว่าการที่ว่าเป็นทหารอยู่นี่เดี๋ยวก็ต้องไปนั่นไปนี่แม่นบ่คะแล้วแฟน Wilaiguyก็บ่ค่อยสนับสนุนห่วงลูกเพิ่นแต่พอเห็นว่าลูกแบบว่าไปนั่นไปนี่หลายจังซี่นะคะไปเฮือนหมู่แน่ไปนอนบ้านหมู่แน่เพิ่นก็เลยรู้สึกว่าแล้วก็อ่าอารมณ์เพิ่นฉุนเฉียวเวลาเวลาสิบอกสิหยังก็บ่ค่อยฟังประมาณนั้นแหละค่ะก็เลยแฟน Wilaiguyเพิ่นก็เลยคิดว่าเออคือสิเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเพิ่นในตอนนี้แล้วไปค่ายทหารเขาจะได้สอนสิได้แบบว่าเข้มงวดอีหยังประมาณนี้สินะคะก็เป็นเรื่องดีค่ะ Wilaiguyก็โอ้ดีใจแทนเพิ่นแต่เพิ่นก็อยากเป็นนำแหละอีกอย่างนึงเพิ่นก็ต้องการที่อยากเป็นเพิ่นก็ดีใจคือกันที่ว่าเพิ่นผ่านบรรลุทุกอย่างแต่ถ้าอีก แปดอาทิตย์จังสิได้ไปจังซี่นะคะก็เออก็รอกันต่อไปก็ขอให้ทุกอย่าง อ่า ผ่านไปด้วยดีประมาณนั้นแหละนี่ก็ไปนอนบ้านหมู่อีกแล้วค่ะนี่จะบ่ค่อยได้อยู่บ้านวัยรุ่นเนาะค่ะ ประมาณ เพิ่นน่ะอายุสิบเจ็ดแต่ว่าเว้าถึงว่าอยู่นี่นะมันก็แล้วแต่ดอกค่ะเพิ่นอายุสิบเจ็ดแล้วแต่ว่า เพิ่นการที่ว่าเพิ่นสิไปอยู่เฮือนหมู่ อีกอย่างนึงคือเด็กน้อยนี่บางคนนี่ก็บ่แม่นว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่กว่านี้มันก็ต้องมีการดูแล ผู้ปกครองก็ยังดูแลอยู่จังซี่นะคะไปนอนบ้านหมู่ใดก็ผู้ปกครองเขาก็ยังดูแลอยู่จังซี่นะก็เลยว่าเออโอเคบ่เป็นหยังนั่นแหละ Wilaiguyก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะหลังจากหันที่ไปส่งลูกชาย Wilaiguyก็ได้ไป ชมบรรยากาศแถวแถวป่าเมืองหลวงของเบลฟาสต์ค่ะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศนะคะที่ Wilaiguyไปเบิ่งแล้วก็มหาลัยใหญ่เป็นเป็นเบิ่งไปแล้วก็ มันก็สะดวกสบายเนาะร้านอาหารก็หลายเฮาขอให้แต่เฮามีเงินจะซื้อกินอาหารไทยร้านอาหารไทยร้านแขกร้านหยังมีหลายค่ะทุกคนนั่นแหละแล้วก็มหาลัยก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลีค่ะอย่างค่ายทหารนี่ก็ใหญ่มากคือกันมื้อนี้ Wilaiguyก็ได้ทำสวนค่ะทุกคนเดี๋ยว Wilaiguyจะพาทุกคนไปเบิ่งสตรอเบอรี่นะคะว่าเป็นจังไดแล้วที่นี่ Wilaiguyก็ได้ถอนต้น มันฝรั่งนำค่ะถอนต้นมันฝรั่งเพราะรู้สึกว่าเออที่แรก Wilaiguyก็บ่คิดดอกว่าคะน้าแล้วก็กะหล่ำที่ Wilaiguyปลูกน่ะเพิ่นจะงามเพราะว่า Wilaiguyเคย ถ้าใครติดตาม Wilaiguyเนาะก็จะเห็นคลิปที่ว่า Wilaiguyไปขุดเอาที่ว่าเพิ่นกำลังขึ้นต้นน้อยๆ Wilaiguyก็เอาไปเสียบไว้จังซี่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออเพิ่นงามเว้ย Wilaiguyก็เลยได้ถอนต้นมันฝรั่งออกแล้วก็จะปลูกอีกจังซี่นะคะก็เลยจะลงต้นผักชีลงคะน้าแบบนี้แหละค่ะในช่วงวันหยุดมื้ออื่น Wilaiguyก็จะไปทำงานค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะค่ะ ว่าสิพาทุกคนมานั่งกินหมักม่วงก็คุยไปคุยมาก็ สิจบคลิปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวก็สิไลฟ์เดี๋ยวกินในจักหน่อยเนาะค่ะ ถ้าบ่ได้คุยบ่ได้ลงคลิปไลฟ์ก็สิลืมอีกแหละค่ะ นี่ก็งานบ้านบ่ทันแล้วนะคะ ซักผ้ารีดผ้า ก็เหลือน้อยนึงค่ะนี่ก็เหลือแต่สิตากผ้าอีก เสร็จแล้วก็ บางเทื่อนี่ไผรู้สึกแน่ว่าคันเฮา เป็นคนที่บ่มักให้เฮือนรกปานใดถ้าสมมุติว่าคันเฮือนรกนี่เฮาจะหงุดหงิดมากๆไผเป็นนะคะทุกคน เบิ่งแน่สุกกำลังแบบว่ากำลังดีเลยค่ะสตรอเบอรี่กำลังลูกแบบ น้อยๆกำลังขึ้นนะสินะคะ นี่ค่ะทุกคน น้ำ น้ำจิ้ม อือหือ เบิ่ง อืม กำลังแซ่บเลยค่ะ ใส่น้ำตาลหน่อยไปหน่อย อือหือ แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนมาทักทายคิดฮอดทุกคนคือเก่าเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย